รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับสวัสดีครับนักศึกษากศนที่น่ารักทุกท่าน วันนี้พบกับรายการการจัดการศึกษาออนไลน์ผ่านรายการโทรทัศน์ดิจิทัลวิชาพัฒนาตนเองชุมชนสังคมระดับมัธยมศึกษาตอนต้นกับผมทรงกฎโมลศาสตร์หรือเรียกว่าครูกฎนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูก็จะนำนักศึกษาไปเรียนรู้เกี่ยวกับการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ นักศึกษาครับก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะครับในเนื้อหารายวิชาวันนี้เรามาทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันก่อนนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะประเมินความรู้เบื้องต้นของนักศึกษาว่ามีความรู้ความเข้าใจเบื้องต้นเกี่ยวกับการวิเคราะห์ข้อมูลมากน้อยขนาดไหนนะครับถ้านักศึกษาพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำแบบทดสอบพร้อมกันเลยครับ ก่อนที่นักศึกษาจะเรียนรู้เกี่ยวกับเนื้อหานะครับในวันนี้เรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับถ้ายังจำได้นะครับเดี๋ยวเราไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งพร้อมกันนะครับไปกันเลยนะครับสำหรับเนื้อหานะครับในตอนที่ผ่านมานะครับเราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของเทคนิคและวิธีการเก็บข้อมูลใช่ไหมครับ สำหรับข้อมูลนะครับข้อมูลหมายถึงอะไรนะครับข้อมูลก็หมายถึงข่าวสารหรือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับกับสิ่งต่างๆที่เป็นทั้งสัญลักษณ์เป็นตัวเลขเป็นข้อความนะครับเป็นภาพนะครับรวมถึงวิธีการต่างๆนะครับที่ได้มาจากการสังเกตนะครับการวัดนะครับการจดบันทึกนะครับเพื่อเป็นหลักฐานเพื่อค้นคว้าหาอะไรครับหาความจริงนั่นเองนะครับก็คือความหมายของข้อมูลนะครับ สำหรับเทคนิคและวิธีการเก็บข้อมูลจำได้ไหมว่ามีทั้งหมดกี่ข้อนะครับมีทั้งหมดอยู่เจ็ดข้อนะครับการสังเกตนะครับนักศึกษาเป็นวิธีเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับโดยผู้สังเกตจะเฝ้าดูเฝ้าดูอะไรครับเฝ้าดูพฤติกรรมนะครับของผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมสังเกตปฏิกิริยาท่าทางนะครับหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับในช่วง ที่ขณะเราร่วมกิจกรรมนะครับโดยผู้สังเกตอาจจะไปร่วมกิจกรรมกับเราหรือว่าอาจจะเฝ้า ดูนะครับสังเกตการห่างๆก็ได้นะครับสำหรับการสังเกตมีอยู่สองแบบนะครับ ก็จะมีการสังเกตแบบมีโครงสร้างนะครับก็คือผู้สังเกตนะครับจะต้องเตรียมหัวข้อขอบข่ายและก็ประเด็นนะครับที่ต้องการรู้นะครับเพื่อใช้ในการสังเกตล่วงหน้ามาแล้วนะครับแล้วก็ค่อยจะมาทำการบันทึกนะครับตามรายละเอียดนะครับที่สังเกตตามหัวข้อนั้นๆนะครับ สำหรับแบบที่สองนะก็คือการสังเกตแบบไม่มีโครงสร้างนะครับนักศึกษา เป็นการสังเกตไปเรื่อยๆนะครับว่ากิจกรรมที่เราทำเป็นยังไงก็บันทึกตามที่พบเห็นนั่นเองนะครับต่อมานะครับข้อที่สองเป็นการสัมภาษณ์ใช่ไหมครับก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็นวิธีการเก็บข้อมูลโดยผู้สัมภาษณ์นะครับและผู้ให้สัมภาษณ์นะครับเพราะฉะนั้นต้องมีอย่างน้อยสองคนใช่ไหมครับต้องพบหน้ากันนะครับมีปฏิสัมพันธ์นะครับการสัมภาษณ์ซักถามกันนะครับโดยใช้ภาษานะครับภาษาเป็นตัวช่วยในการสื่อสารนั่นเองนะครับนักศึกษา ส่วนข้อที่สามนะครับการใช้แบบสอบถามนะครับซึ่งผู้เก็บข้อมูลนี้จะต้องเป็นคนเตรียมนะครับออกแบบสอบถามมาล่วงหน้านะครับให้กับผู้ให้ข้อมูลนะครับ ข้อที่สี่ครับนักศึกษาก็คือการศึกษาจากเอกสารนะครับเป็นการรวบรวมข้อมูลนะครับที่เรียบเรียงไว้แล้วในลักษณะของเอกสารประเภทต่างๆนะครับเช่น บทความนะครับหนังสือตำราหรือเว็บไซต์นะครับการเก็บด้วยวิธีนี้จะต้องคำนึงถึงอะไรครับนักศึกษาจำได้ไหมคำนึงถึงความทันสมัยนั่นเองนะครับข้อดีก็คืออาจะไม่สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายมากเท่าไหร่นะครับ สำหรับข้อที่ห้านะครับก็คือการสนทนากลุ่มนะครับก็เป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจด้านสังคมด้านประชากรอาชีพนะครับจากวงสนทนานะครับซึ่งผู้ให้ข้อมูลนั้นนะครับก็จะถูกคัดสรร ว่ามีความสามารถที่จะให้ข้อมูล ในการตอบคำถามได้นะครับตรงตามประเด็นนะครับคำถามที่ผู้ศึกษาต้องการรู้นั่นเองนะครับสำหรับข้อที่หกก็คือการสำรวจนะครับเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลจากประชากรนะครับในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องนะครับเช่นจากจำนวนนะครับประชากรทั้งประเทศนะครับประชากรในจังหวัดเรานะครับในภาคเราในเขตการปกครองของเรานะครับซึ่งการสำรวจนะครับเป็นวิธีเก็บข้อมูลที่ ถือได้ว่าได้รับการนิยมมากนะครับทั้งหน่วยงานของภาครัฐและก็เอกชนก็ว่าได้นะครับข้อที่เจ็ดนะครับก็เป็นการจัดเวทีประชาคมนะครับเป็นการพบปะของผู้คนที่เป็นตัวแทนในระดับต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในชุมชนนะครับในท้องถิ่นนะครับซึ่งผู้คนเหล่านี้นะครับมีข้อมูลมีประสบการณ์นะครับได้รับการยอมรับนะครับมีความคิดที่หลากหลายนะครับได้มาแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันนะครับแชร์ประสบการณ์ซึ่งกันและกันรวมถึงแชร์ความคิดด้วยนะครับ ที่ครูได้กล่าวมาทั้งหมดนะครับก็เป็นเนื้อหาในบทเรียนตอนที่ผ่านมานะครับในเรื่องของเทคนิคและการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับเมื่อเราได้ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปนะครับก็จะเข้าสู่กระบวนการของการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับซึ่งเราจะมาเรียนรู้ในตอนที่หกเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูล สำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับนักศึกษาก็เป็นการนำข้อมูลที่เราได้เก็บรวบรวมมานะครับ ต่างๆอาจจะได้จากทั้งเจ็ดวิธีนะครับมาจัดกระทำโดยการจำแนกนะครับการจัดกลุ่มจัดระบบจัดหมวดหมู่นะครับเรียงลำดับต่างๆอาจจะมีการคำนวณนะครับค่าตัวเลขนะครับในเชิงปริมาณนะครับตีความสรุปนะครับและนำเสนอในรูปแบบต่างๆนะครับซึ่งสามารถสื่อความหมายได้นะครับเช่น สรุปวิเคราะห์ออกมาเป็นตารางเป็นแผนภูมินะครับหรือเป็นภาพได้นะครับ หลังจากที่นักศึกษานะครับได้เก็บข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วนะครับผู้เก็บข้อมูลควรนำเสนอผลจากการเก็บข้อมูลนะครับนำไปตรวจสอบความถูกต้องนะครับแล้วก็ความสมบูรณ์กับแหล่งข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อยืนยันความถูกต้องนะครับและก็ เพิ่มเติมในข้อมูลส่วนที่ยังไม่สมบูรณ์นะครับทำให้สมบูรณ์มากที่สุดนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำข้อมูลนะครับที่มีการทวนสอบเรียบร้อยนะครับในในความถูกต้องนั้นมาวิเคราะห์ข้อมูลกันนะครับ สำหรับประโยชน์ของการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับมีประโยชน์อะไรบ้างนะครับทำไมถึงต้องมีการนำข้อมูลมาวิเคราะห์นะครับหนึ่งก็เพื่อที่จะช่วยให้เรานะครับรู้ข้อเท็จจริงรู้เหตุผลเบื้องหลังของสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเข้าใจความเป็นมา ความเป็นไปของเหตุการณ์ต่างๆนั่นเองนะครับส่วนข้อที่สองนะครับเป็นฐานความรู้นะครับในการนำไปใช้ในการตัดสินใจแก้ปัญหาต่างๆนั่นเองนะครับ ข้อที่สามนะครับสามารถช่วยให้เรานะครับหาเหตุผลที่สมเหตุสมผลให้กับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับและข้อที่สี่ประโยชน์ข้อที่สี่ข้อสุดท้ายนะครับนำไปใช้ประโยชน์ในขั้นตอนอื่นๆเช่นอะไรบ้างครับเช่นการปรับปรุงงานนะครับการเขียนบทความการวิจัยทางการตลาดนะครับเป็นต้นนะครับ วิธีการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับคืออะไรนักศึกษานะครับก็คือการที่เรารับข้อมูลดิบนะครับ เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวข้องกับเป้าหมายหลักของเรานะครับหรือกิจการต่างๆที่ต้องการทราบนะครับแล้วก็ค่อยเจาะลึกลงไปในข้อมูลนะครับเพื่อแปลงออกมาเป็นตัวชี้วัดนะครับข้อเท็จจริงและตัวเลขนะครับเป็นโครงการใหม่ได้นะครับที่เห็นประโยชน์ต่อการปรับปรุงของเรานั่นเองนะครับ สำหรับวิธีการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับโดยการทำงานผ่านองค์ประกอบสิบประการนะครับก็มีดังนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับเราต้องประสานความต้องการของเรานะครับว่าก่อนที่เราจะเริ่มวิเคราะห์ข้อมูลนั้นนะครับหรือจะไปเจาะลึกนะครับลงไป เทคนิคการวิเคราะห์ใดๆนั้นนะครับเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่ต้องร่วมกับผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียสำคัญทั้งหมดนะครับในองค์กรในกลุ่มของเรานะครับเพื่ออะไรนะครับเพื่อตัดสินใจนะครับในเป้าหมายหลักนะครับหรือเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ของเรานะครับแล้วก็จะได้รับความเข้าใจพื้นฐานนะครับเป็นประโยชน์สูงสุดต่อความก้าวหน้าของเรานั่นเองนะครับส่วนข้อที่สองนะครับก็คือการสร้างคำถามของเรานะครับว่าเมื่อเราสรุปวัตถุประสงค์หลักของเราแล้วนะครับเราก็ควรที่จะพิจารณาว่าจะต้องตอบคำถามใดนะครับเพื่อช่วยให้เราบรรลุ ภารกิจนะครับนี้เป็นหนึ่งในเทคนิคของการวิเคราะห์ข้อมูลที่สำคัญที่สุดก็ว่าได้นะครับจะเป็นฐานรากของความสำเร็จของเรานะครับที่จะ ช่วยถามสิ่งที่ถูกต้องและก็มั่นใจว่าข้อมูลของเราถูกต้องเหมาะสมกับ คำถามเพื่อเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลต่อไปได้นะครับสำหรับข้อที่สามนะครับเป็นเป็นการเก็บข้อมูลของเรานะครับหลังจากให้แนวทางวิเคราะห์ข้อมูลของเราไปนะครับในทิศทางที่ถูกต้องแล้วนะครับเราต้องรู้ว่าต้องตอบคำถามนะครับใดเพื่อดึงคุณค่าที่เหมาะสมนะครับจากข้อมูลที่มีให้กับกลุ่มเรานะครับควรตัดสินใจเลือกนะครับจากแหล่งข้อมูลที่มีค่าที่สุดของเรานะครับ และเริ่มรวบรวมข้อมูลในเชิงลึกต่อไปนะครับข้อที่สี่นะครับก็คือการตั้งค่า เค พี ไอ ของเรานะครับก็คือเมื่อเราตั้งค่าแหล่งข้อมูลของเราเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ เริ่มรวบรวมข้อมูลดิบของเรานะครับคิดว่าจะให้ คุณค่าไปในทางไหนนะครับแล้วก็สร้างคำถามที่ชัดเจนนะครับในการให้ข้อมูลเชิงลึกที่จะตอบนะครับต้องตั้งค่าตัวบ่งชี้ประสิทธิภาพหลักของเรานะครับหรือว่า เค พี ไอ เพื่อที่จะช่วยให้เราประเมินนะครับและกำหนดความก้าวหน้าในหลายๆด้านของเราได้นะครับ ข้อที่ห้านะครับละเว้นข้อมูลที่ไร้ประโยชน์นะครับนี่ก็บ่งบอกโดยตรงนะก็คือการที่เรานะครับ มอบเทคนิควิธีการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับโดยมีจุดประสงค์ที่แท้จริงและก็กำหนดภารกิจนะครับอของเราควร สำรวจข้อมูลนะครับรวบรวมจากแหล่งข้อมูลทั้งหมดนะครับแล้วก็ใช้ เค พี ไอ ของเราเป็นข้อมูลอ้างอิงนะครับแล้วก็ข้อมูลใดที่ไร้ประโยชน์เราก็ไม่ควรนำมาในการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับข้อที่หก ดำเนินการวิเคราะห์ทางสถิตินะครับ นี่ก็จะพบบ่อยมากนะครับเป็นการใช้ศาสตร์ที่ว่าด้วยทฤษฎีและก็วิธีการทางสถิตินะครับในการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่ออะไรครับเพื่อตอบคำถามหรือปัญหาที่เราสงสัยโดยอาศัยข้อมูลเพียงส่วนหนึ่งที่มีอยู่นะครับเพื่ออธิบายข้อมูลชุดที่สมบูรณ์นะครับที่สุดหรือประชากรทั้งหมดนะครับข้อที่เจ็ดนะครับสร้างแผนงานการ จัดการข้อมูลนะครับก็คือการสร้างแผนงานกำกับดูแลข้อมูลนะครับจะช่วยให้ วิธีวิเคราะห์ข้อมูลของเรานะครับแล้วก็เทคนิคของเราประสบความสำเร็จนะครับ อย่างมากนะครับอย่างยั่งยืนด้วยนะครับแล้วก็เป็นรากฐานของแผนงานนะครับหากได้รับการพัฒนาอย่างถูกต้องนะครับก็จะทำให้เราสามารถปรับแต่งและก็ปรับขนาดกิจกรรมของเราที่ทำได้เมื่อเวลาผ่านไปได้นะครับแปดนะครับเป็นการผสานรวบรวมเทคโนโลยีนะครับก็มีวิธี ในการวิเคราะห์ข้อมูลแต่หนึ่งในแง่มุมที่สำคัญนะครับนักศึกษาที่สุดของความสำเร็จในการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับในปัจจุบันนี้นะครับบริบททางธุรกิจก็คือการบูรณาการในเรื่องของการนำซอฟต์แวร์แล้วก็เทคโนโลยีมาสนับสนุนในการตัดสินใจนะครับทำให้นะครับกิจกรรมที่เราทำนะครับมีความถูกต้องนะแข็งแกร่งนะครับ จะไม่เพียงแต่ช่วยให้เรานะครับสามารถดึงข้อมูลที่สำคัญนะครับจากแหล่งข้อมูลที่มีค่าที่สุดของเรามาใช้ได้นะครับแล้วก็เป็นสถานที่ในการเก็บรวบรวมข้อมูลของเราที่ มหาศาลก็ว่าได้นะครับก็เป็นวิธีที่สมัยใหม่นี้ทุกคนนำมาใช้กันเยอะเลยนะครับข้อที่เก้านะครับตอบคำถามของเราเองนะครับก็ด้วยการพิจารณาแต่ละความพยายามข้างต้นนะครับการทำงานกับเทคโนโลยีนะครับที่เหมาะสมและก็ส่งเสริมวัฒนธรรมภายในที่เหนียวแน่นนะครับซึ่งทุกคนใช้วิธี ในการทำงานนะครับในการวิเคราะห์ข้อมูลซึ่งแตกต่างกันนะครับในการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับรวมถึงความฉลาดนะครับทางดิจิทัลนะครับเราจะเริ่มตอบคำถามที่รวดเร็วนะครับที่สุดในการทำงานนะครับวิธีที่ดีที่สุดในการทำให้แนวคิดของเราวิเคราะห์ข้อมูลของเราเองนะครับสามารถเข้าถึงได้ทั่วทั้งองค์กรนะครับคือการสร้างภาพข้อมูลขึ้นมานะครับข้อที่สิบนะครับข้อสุดท้ายก็เป็นเห็นภาพข้อมูลของตัวเราเองนะครับก็คือการสร้างภาพข้อมูลในรูปแบบของออนไลน์นะครับเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพซึ่งช่วยให้เราบอกเล่าเรื่องราวนะครับเรื่องราวต่างๆด้วยตัวชี้วัดนะครับช่วยให้ผู้ใช้นะครับใช้งานในธุรกิจสามารถดึงข้อมูลเชิงลึกที่มีความหมาย ซึ่งช่วยในการวิวัฒนาการนะครับธุรกิจของเรานะครับและครอบคลุมนะครับถึงวิธีวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆต่อไปได้นะครับสำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลในด้านการตลาดนะครับมีอยู่สี่รูปแบบด้วยกันนะครับรูปแบบที่หนึ่งนะครับก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลแบบพื้นฐานนะครับเป็นการดูข้อมูล แบบเบื้องต้นนะครับว่า โดยสรุปง่ายๆก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะครับจะทำให้นักการตลาดนะครับสามารถทราบเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับ แบบที่สองนะครับก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลแบบวินิจฉัยนะครับการวิเคราะห์ข้อมูลแบบวินิจฉัยจะเป็นการเจาะลึกนะครับแล้วก็กรองข้อมูลวิเคราะห์พื้นฐานดังกล่าวนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อค้นหาสาเหตุและก็ลักษณะของสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับวิเคราะห์แบบวินิจฉัยมักจะเกิดขึ้นต่อเนื่องจากการวิเคราะห์พื้นฐานนะครับโดยเกิดจากการตั้งคำถามเช่นนะครับอะไรคือสาเหตุที่ทำให้ คนเข้าเว็บไซต์เพิ่มมากขึ้นนะครับหรืออะไรคือสาเหตุที่ทำให้โฆษณานี้มีคนคลิกเข้ามามากพิเศษนะครับ เราไปดูข้อที่สามนะครับการวิเคราะห์ข้อมูลแบบพยากรณ์นะครับถ้าบอกว่าการวิเคราะห์ข้อมูลปกติคือการดูว่าเกิดอะไรขึ้นในอดีตแล้วก็พยายามหาคำตอบจากสิ่งเหล่านั้นนะครับการวิเคราะห์ข้อมูลพยากรณ์นี้ก็คือการใช้เทคโนโลยีนะครับในการทลายข้อจำกัดในการวิเคราะห์ข้อมูลแบบเดิมๆนะครับเพื่ออะไรนะครับเพื่อสามารถหารูปแบบหรือความสัมพันธ์นะครับของข้อมูลต่างๆซึ่งปกตินะครับเป็นเรื่องที่ยากที่จะทำได้นะครับแล้วก็สามารถนำมาพยากรณ์ในรูปแบบที่มีแนวโน้มจะเกิดขึ้นได้นะครับหรือมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ แบบที่สี่นะก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลแบบให้คำแนะนำนะครับ เราสามารถพยากรณ์ได้ว่ามีอะไรที่มีแนวโน้มนะครับที่จะเกิดขึ้น ระบบก็จะสามารถให้คะแนนนะครับ แนะนำต่อได้ว่าเราจะสามารถรับมือหรือแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างไรนะครับหรือในอีกทางหนึ่งก็เช่นการแนะนำนะครับให้เห็นถึง โอกาสใหม่ๆนะครับที่จะเกิดขึ้นได้เป็นต้นนะครับ การวิเคราะห์ข้อมูลนะครับนักศึกษาสามารถจำแนกออกได้สองแบบนะครับคือหนึ่งนะครับการวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นนะครับใช้ในเชิงของพรรณนานะครับแล้วก็สองการวิเคราะห์ข้อมูลขั้นสูงนะครับใช้สถิติเชิงอนุมานนะครับเราไปดูนะครับว่าการวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้น โดยการใช้สถิติเชิงพรรณนานะครับประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับก็จะประกอบไปด้วยการแจกแจงความถี่นะครับค่าเฉลี่ยของเลขคณิต ค่าฐานนิยมนะครับค่ามัธยฐาน นะครับการหาค่าสัดส่วนหรือร้อยละนะครับ ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับแล้วก็ค่าความแปรปรวนนะครับสำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลขั้นสูงนะครับโดยใช้สถิติเชิงอนุมานนะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับการประมาณค่านะครับการทดลองสมมติฐานทางสถิติการวิเคราะห์ความแปรปรวนนะครับการวิเคราะห์ความถดถอย แล้วก็การวิเคราะห์สหสัมพันธ์นะครับ ครับสำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นนะครับจากการแจกแจงความถี่นะครับครูก็ได้ยกตัวอย่างในเรื่องของการแจกแจงความถี่ของข้อมูลเชิงคุณภาพนะครับเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับครับนักศึกษาก็เมื่อเห็นตัวอย่างนะครับที่ครูขึ้นให้ดูนะครับเราก็จะเอาข้อมูลนะครับที่ได้ที่แจกแจงความถี่นั้นมาแสดงนะครับแสดงตารางการแจกแจงความถี่นะครับของข้อมูลเชิงคุณภาพนะครับก็เป็นตารางจำนวนนักศึกษาจำแนกตามภาควิชานะครับเราก็จะแบ่งออกมานะครับแบ่งออกเป็นสองคอลัมน์นะครับ ก็จะมีคอลัมน์ของภาควิชานะครับแล้วก็คอลัมน์ของจำนวนนักศึกษานะครับเราก็จะรวมนะครับทั้งหมด สามร้อยหกสิบเจ็ด คนนะครับนี่ก็เป็นตารางแสดงของการจำแนกตามภาควิชานะครับจำแนกแจกแจงความถี่ของข้อมูลเชิงคุณภาพนั่นเองนะครับ สำหรับการแจกแจงความถี่ของข้อมูลในเชิงปริมาณนะครับนักศึกษาก็จะเป็น ดังตัวอย่างที่ครูได้นำขึ้นมานะครับก็เป็นข้อมูลในการสำรวจความสูงของนักศึกษานะครับซึ่งมีทั้งหมด ยี่สิบห้า คนนะครับซึ่งมีหน่วยวัดเป็นเซนติเมตรนะครับแต่ละคนก็มีความสูงที่แตกต่างกันนะครับ เราก็จะสามารถสร้างตารางเพื่อแจกแจงความถี่ของข้อมูลเชิงปริมาณนะครับได้ดังตารางนะครับที่ครู นำขึ้นให้นักศึกษาได้ดูนะครับก็คือสำหรับช่วงของความสูงนะครับที่เหมือนกันนะครับเราก็จะขีดนะครับแล้ว ต่อไปเราก็จะมาสรุปความถี่นะครับว่าช่วงความสูงที่ หนึ่งร้อยหกสิบสามนะครับมีขีดกี่ขีดนะครับสุดท้ายนะครับ เราก็มารวมนะครับความถี่ทั้งหมด ยี่สิบห้า คนนะครับก็ สามารถนำข้อมูลนั้นมาทำเป็นตารางแจกแจงความถี่ในรูปแบบของเชิงปริมาณได้นะครับ ต่อมานะครับการวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ในสถิติการหาสัดส่วนหรือร้อยละนะครับสำหรับสัดส่วนนะครับก็คือความสัมพันธ์ของจำนวนย่อยนะครับความสัมพันธ์ของจำนวนย่อยจำนวนรวมทั้งหมดนะครับโดยให้ถือว่าจำนวน รวมทั้งหมดนั้นเป็นหนึ่งส่วนนะครับ ตัวอย่างนะครับการสำรวจการลงทะเบียนของนักศึกษาระดับม.ต้น จังหวัดอำนาจเจริญนะครับมีจำนวนทั้งหมดห้าร้อยคนซึ่งลงทะเบียนเรียนในหมวดวิชาภาษาไทยนะครับจำนวนสามร้อยคนนะครับแล้วก็ลงในหมวดวิชาภาษาอังกฤษจำนวนสองร้อยคนนะครับแล้วก็จะสามารถแสดงสัดส่วนนะครับการลงทะเบียนเรียนภาษาไทยได้นะครับก็คือ นักศึกษาทั้งหมดนะครับมีทั้งหมดห้าร้อยนะครับแล้วก็ลงทะเบียนเรียนภาษาไทยสามร้อยนะครับก็เท่ากับสามร้อยนะครับ ส่วนด้วยห้าร้อยนะครับผลลัพธ์ออกมาก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดหกศูนย์ นะครับ สำหรับภาษาอังกฤษก็เช่นเดียวกันนะครับก็คือจำนวนของนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนนะครับส่วนด้วยจำนวนนักศึกษาทั้งหมดนะครับผลลัพธ์ออกมานะครับก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ นะครับ อัตราร้อยละหรือว่าเปอร์เซ็นต์นะครับคำว่าร้อยละก็หมายถึงการเปรียบเทียบจำนวนที่ต้องการหากับจำนวนทั้งหมดนะครับที่กำหนดให้เป็น ร้อยนะครับใช้สัญลักษณ์เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับแนวทางในการนำเสนอจำนวนโดยใช้เศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยมักใช้สัญลักษณ์เป็นความหมายของเปอร์เซ็นต์แทนนะครับ เช่นนะครับร้อยละสี่สิบห้านะครับถ้าเขียนก็จะเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่ามีค่าเท่ากับ สี่สิบห้า ส่วนด้วยหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับตัวอย่างนะครับเราก็จะหาร้อยละ เปอร์เซ็นต์ของนักศึกษาแต่ละระดับได้ดังนี้นะครับสำหรับระดับประถมนะครับมีทั้งหมดอยู่หนึ่งร้อยสิบแปดคนนะครับจำนวนนักศึกษาทั้งหมดก็ หกร้อยห้าสิบคนนะครับเราก็จะคูณด้วยหนึ่งร้อยถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะเท่ากับ สิบแปดจุดหนึ่งห้า นะครับเปอร์เซ็นต์ทั้งสามส่วนนะครับที่เราได้ทำนะครับผลรวมทั้งหมดจะต้องเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่าลืมนะครับต่อมานะครับสำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นนะครับใช้สถิติค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับก็หมายถึงว่าการหาผลรวมของข้อมูลทั้งหมดนะครับด้วยจำนวนของข้อมูลนะครับ ซึ่ง หาได้มีสองวิธีนะก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลนะครับที่ไม่ได้แจกแจงความถี่นะครับแล้วก็สองค่าเฉลี่ยของเลขคณิตข้อมูลที่แจกแจงความถี่นะครับสำหรับ ค่าเฉลี่ยของเลขคณิตที่ไม่ได้แจกแจงความถี่นะครับก็มีสูตรนะครับตามที่ครูได้ขึ้นให้ดูนะครับมีค่าของ x bar นะครับค่าของ summation x สำหรับค่าของ x bar ก็คือค่าเฉลี่ยของเลขคณิตนะครับเท่ากับค่า summation x ส่วนด้วย n นะครับสำหรับ n ก็คือจำนวนของข้อมูลทั้งหมด หลังจากที่นักศึกษาได้เรียนรู้เรื่องราวนะครับต่างๆวันนี้นะครับในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับเรามาทำแบบทดสอบเราไปเริ่มกันเลยครับ แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับของรายวิชาพัฒนาตนเองชุมชนสังคมระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับครูก็อยากจะให้นักศึกษากลับไปทบทวนเนื้อหาในบทเรียนนะครับที่ เราได้เรียนรู้กันในวันนี้นะครับได้ที่ คิว อาร์ Code ด้านล่างนะครับหรือว่าหนังสือเรียนนะครับรายวิชาพัฒนาตนเองชุมชนสังคมระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วกับรายการวิชาพัฒนาตนเองชุมชนสังคมระดับมัธยมศึกษาตอนต้นเรามาเจอกันใหม่นะครับในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ